สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของการอ่านออกเสียงคำประโยคแล้วก็ข้อความเหมือนเดิมนะคะ คุณครูมีนิทานมาเล่าให้นักเรียนฟังหนึ่งเรื่องชื่อว่า เจ้ามดน้อยจอมขยัน ไปฟังกันเลยค่ะ มดน้อยตัวนี้เป็นมดที่มีความขยันมาก แม้แต่ฝนตก มดก็ยังขนอาหารไปยังรังไม่หยุดหย่อน เจ้าจิ้งหรีดก็ชอบถามมดน้อยว่า พวกเจ้าจะขนไปทำไมกันนักหนายังไม่ถึงหน้าหนาวเลย รีบกันจริง พอหน้าหนาวเริ่มเข้ามา พวกมดน้อยก็อยู่กันอย่างมีความสุข เพราะมีอาหารไว้กิน ไม่เหมือนเจ้าจิ้งหรีดที่ไม่มีทั้งอาหารและที่อยู่ จิ้งหรีดเลยมาขอความช่วยเหลือจากมด เจ้ามดน้อยใจดีก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือ จากนั้นทำให้จิ้งหรีดรู้ว่า ถ้าเราไม่เตรียมอะไรไว้ล่วงหน้า ก่อนจะมาคิดทำทีหลังก็ไม่ทันแล้ว เช่นเดียวกับเจ้าจิ้งหรีดใช่ไหมคะอืม เอ๊ะแต่ว่านักเรียนขา มีคำอะไรบ้างนะ ที่ใช้ ที่ใช้มาตรากดดอเด็กเป็นตัวสะกด นะคะ เรามาทบทวนกันนะคะลูก คำแรกคำว่าอะไรดีนะ แทนแทนแทน มาสามคำเลย มดมอดมดนั่นเองคำต่อไป คิดคออีดอคิด และคำต่อไป สุขสออุขอสุขนะ ทีนี้มาดูนะคะ มีอีกไหมเอ่ยแต่แทน หยุดนะหอยออุดอหยุดคำต่อไป จิ้งรีดใช่ไหมคะจอยงอจริงๆไม่โทจิ้งหอรออีดอรีดและคำต่อไปตะรอตลอดมีสระไหมไม่มีเขียนไม่มีสระอะนะคะ แต่เวลาอ่านมีสระอะกึ่งเสียงนะคะ ต่อไป ทบทวนการอ่านคำนะคะคำแรกยอเอเยอะยอแอะแยะเยอะแยะ ทอเอสอเทศบอาลอบานอ่านว่าเทศบาลอ่านเหมือนมีสระอะนะคะเทศบาลไม่มีนะลูกเทศบาลนะคะต่อไปอโอโอโกอาสอกาศ โอกาสนะคะโอโอโกอาโกอาสอสอมาจากดอเด็กเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กดนะคะต่อไปชออัวยอช่วยช่วยเมฆช่วยหอละเอือเหลือช่วยเหลือ สอวอะสอสวัสดออีดีสวัสดีนะคะอ่านมันมีหอหีบด้วยนะคะต่อไปสีเขียวๆนะคะบรรทัดที่สองแล้วนะหอรอเอียยอเหรียญทองอทองเหรียญทอง รออางอรางวอะละวัน รางวัล ขอให้ไข่ไข่เมฆไข่จอเอียวอเจียวไข่เจียวรออาบอรับทอรออาบอเราอ่านเหมือนมีซอโซ่นะคะเพราะว่าเป็นตัวสะกด เอ้ยไม่ใช่ขอโทษลูกเป็นคำควบไม่แท้เพราะฉะนั้นจะอ่านเหมือนนะคะซอโซ่ซออาบอทราบนะคะอ่านว่ารับทราบนะคะนอนนำนำไม่โทน้ำซออุปอซุปน้ำซุปนะคะต่อไป งออัวงองวงงวงเมฆง่วงหองอเอาเหงา ง่วงเหงา กรออะบอกลับบออานบานบานมิโทบ้านกลับบ้านคอวออามอความคออีดอคิดความคิดสออีสีขอเอียวอเขียวสีเขียวตอตอตอเมฆตอตอเออมอเติมต่อเติมต่อไปบรรทัดที่สองนะคะวออาดวาดพออาพอภาพวาดภาพกรอเอืองอเครื่องเครื่องเมฆเครื่องบออีนอบินเครื่องบิน กอเอียวอเกียวเกียวมิตรีเกี้ยวนอมนำนำไม่โทน้ำเกี้ยวน้ำชอเอาชาวชาวไม่โทเช้าความคำคำเมฆข้ามเช้าข้ามงอเออนอเงินบออาทบาทเงินบาททอทหารอยู่ในแม่กดนะคะต่อไป ตัวอย่างเรามาฝึกอ่านประโยคกันนะคะข้อที่หนึ่ง พ่อขับรถไปจอดหน้าอำเภอ พ่อขับรถไปจอดหน้าอำเภอ ข้อที่สองก้อยช่วยคุณครูเปิดหน้าต่างก้อยช่วยคุณครูเปิดหน้าต่าง ข้อที่สามเปียกชอบเรียนวิชาภาษาไทย เปียกชอบเรียนวิชาภาษาไทยต่อไปค่ะ แป้งเล่นกระโดดเชือกอยู่ใต้ร่มไม้ แป้งเล่นกระโดดเชือกอยู่ใต้ร่มไม้ข้อที่ห้าลุงใช้กรรไกรตัดกระดาษ ลุงใช้กรรไกรตัดกระดาษกรรไกรนะคะลูกรอเรือตัวนี้รอหันนะคะเออกันลูกก็อะรอกันนะคะเหมือนมีไม่หันกัดนอนหนูนะคะต่อไปข้อที่หกนักเรียนวาดรูปส้มโอและมังคุด นักเรียนวาดรูปส้มโอและมังคุดต่อไปนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะช้างเป็นสัตว์ประจำชาติไทย ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติไทยข้อที่แปดนะคะนุ่นฟังเพลงลูกทุ่งจากวิทยุ นุ่นฟังเพลงลูกทุ่งจากวิทยุ ข้อที่เก้านกฝูงใหญ่เกาะบนต้นสน นกฝูงใหญ่ เกาะบนต้นสน ข้อที่สิบนะคะ แม่ค้าขายขนมบัวลอย ที่ตลาดนัดทุกวัน แม่ค้าขายขนมบัวลอย ที่ตลาดนัด ทุกวัน ต่อไปค่ะ ฝึกแต่งประโยคจากภาพนะคะ ข้อที่หนึ่ง เห็นรูปไหมคะ เพื่อนๆหรือพวกเราก็ได้นะคะ พวกเราทำไมคะ พวกเราหรือเพื่อนๆ อ่าน หนังสือ ข้อที่สอง พ่อ ไปหา ปลา ต่อไปค่ะ ใครเอ่ยพี่หรือว่าน้องหรือเพื่อนหรือเราก็ได้นะคะ พี่ เล่นกับ สุนัข พี่เล่นกับสุนัข ข้อที่สี่ ใครคนนี้ใคร คุณยายได้ไหมคะ ได้ ยาย ชอบดู ลิเก นะคะ ยายชอบดูลิเกหรือ ยายพาฉันไปดูลิเกก็ได้ค่ะ นะคะ ต่อไป เรามาฝึกอ่านออกเสียงที่เป็นข้อความกันนะคะ เออนะ เดี๋ยวคุณครูอ่านนักเรียนก็ค่อยอ่านตามนะคะ อ่านจบก่อนเนาะ วันนี้โรงเรียน จัดกิจกรรม บำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน วันนี้โรงเรียน จัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน โดยช่วยกันเก็บขยะ ทำความสะอาด บริเวณสถานที่จัดงาน โดยช่วยกันเก็บขยะ ทำความสะอาด บริเวณสถานที่จัดงาน ประเพณีของหมู่บ้าน ประเพณีของหมู่บ้านนะคะ อาจจะเป็นยาวๆก็ได้นะคะลูก แต่ไม่เป็นไรเราเราอ่านไปเลยก็ได้นะคะ มีการคัดแยกขยะที่เก็บได้ เพื่อนำกลับ มีการคัดแยกขยะที่เก็บได้ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ส่วนที่เหลือนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี นักเรียนคัดแยก มาใช้ใหม่ ส่วนที่เหลือนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี นักเรียนคัดแยก กระดาษ ขวดแก้ว และภาชนะพลาสติก ออกจากขยะเปียก กระดาษ ขวดแก้ว และภาชนะพลาสติก ออกจากขยะเปียก ส่วนใบไม้ ใบหญ้าต่างๆ สามารถนำไปทำปุ๋ยหมัก คุณครูชื่นชม ส่วนใบไม้ ใบหญ้าต่างๆ สามารถนำไปทำปุ๋ยหมัก คุณครูชื่นชม นักเรียนทุกคนที่ร่วมมือทำให้ชุมชนน่าอยู่ นักเรียนทุกคนที่ร่วมมือทำให้ชุมชนน่าอยู่ อย่าลืมทบทวนการอ่านออกเสียงคำประโยคและก็ข้อความนะคะ วันนี้คุณครูชาขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่นะคะ ไซโยนาระใจเจียนค่ะ